ตามไปกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้แน่นอนตามไปกินของเรานะคะ อยู่ที่ไหนคะพี่เฮยา
ปีดีพนมยงค์43 มีร้านลับลับลับ
ที่พามาไม่ใช่อะไร ผู้ชายเยอะแน่เลย
เราจะบอกว่าร้านลับๆเนี่ยนอกจากจะอาหารอร่อยแล้วนะ ก็จะมีแบบว่าให้เราแอลเอิญได้นะ
หลอกหลอกหลอกมาตลอดเวลา เขาบอกร้านนี้ชื่อว่าร้านลาบลับลับไม่รู้ว่าลับยังไงอยู่ที่ปรีดี 43 แต่ประเด็นเขาบอกว่ามันจะเป็นอาหารแบบอีสานสไตล์ญี่ปุ่น เราก็ไม่รู้ว่ามันสไตล์ญี่ปุ่นกับอีสานมันจะผสมกันได้ยังไงก็ไม่รู้ เอางี้
เด็ก
เด็กเสิร์ฟเอาที่หล่อที่สุดในร้านมาเลย
อ่ะ ขอเด็กเสิร์ฟหล่อๆหนึ่งคนค่ะ อ่ะน้องมาหน่อย
แนวญี่ปุ่นเลยจ้ะ นี่ไงจ๊ะนี่ไงจ๊ะ นี่เลยลีโอมีคู่กันพี่มาอยู่ข้างๆนั่นหน่อยสิเนื้อกูเออใช่
เหมาะเลย นี่คือหล่อที่สุดในร้าน
ขอโทษนะพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ อยากมีเทศกาลหัวล้านชนกันโชว์เลยได้ไหมครับ ว่าลีโอเขินลีโอเขินลีโอเขิน
ก่อน ผู้ชายไม่ค่อยคุ้นชินผู้ชายโยฉันอายฉันเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
อ่ะหนูสบตาพี่เขาก่อน พี่คือหล่อที่สุดในร้านแล้วเหรอ
มั่นใจเต็มที่ครับ
เขาบอกว่าร้านพี่เนี่ย มีอะไรนะ อะไรเผาๆนะ
เนื้อเผา
เอาแบบสุกหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาเนื้อเผาที่หนึ่ง
นะ
เอาส้มตำที่มีปลาร้าด้วย
เออ
เอาปลาร้ากุ้งสดใส่ปลาหมึกที่ร้านพี่มันลับๆแล้วมันไม่อร่อยหนูตีพี่เลยนะ พี่จัดมาเลยค่ะ โอเค เอาเท่านั้นมาก่อนจ้ะพี่จ๋า
ありがとうございます
แน่
อันนี้ของกู
พี่พูดว่าไงนะ
โอเค
ใจหลายๆเด้อใจหลายๆเด้อใจหลายๆเด้อ
โอเค โอเค สั่งสิ
อันนี้ก็โตโกไซมาสขับใจได้หลายเด้อ
อาริกาโตโกไซมัส
どうもありがとうございます。
โอ้ยจะดูคู่แล้วว่าอุ้ย
เร็วเกิน
พี่เขาถึงเนื้อถึงตัวฉันด้วยอ่ะ
ร้านลับๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเด็ดขนาดไหนแต่ว่าลีโอได้ผัวแล้ว
อ่ะไหนๆเรามาร้านลับๆแล้ว อยากให้พูดประโยคที่มีคำว่าลับ
ของลับ
ความลับ
ที่รับอะไรนะ
ไปบ่อยดิ
ไปเยอะด้วยอ่ะรู้หลายที่ด้วย
รับแลค่ะหมอคุริโอ
เหมาะกับมึงนั่นแหละค่ะ เหมาะกับมึงค่ะพี่กล้วยลับหลังอีกล้วยชอบพูดลับหลังเราอีกล้วยชอบพูดลับหลัง
รับหลังเออ รักหลับ
ลับไม่ใช่หลับลับ
อ่ะแพ้เลย
เออ
นะเอามาผากมาก่อนนะผากมาก่อน
เออ
น่าทานมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าว่าแต่ละเมนูคืออะไรเราไล่แต่ละอย่างไปเลยแล้วกันนะคะอ่ะอย่างแรกเลยเนื้อเผาเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตชิม อันนั้นเหมือนซอสญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่
อีสานฟิวชั่นเงี้ยเหรอ มีแบบสุกๆไหมอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ไม่มี
เออ
ฉันเบิ้ลสองละ
ผมว่ากินพร้อมกับหัว
อันนี้ดีคนชอบกินเนื้อเลิศ
มา จริงแล้วเราสามารถสั่งให้แบบเป็นแบบสุกแบบ medium ได้ medium rare ต่างอ่ะฮะ
อีกเมนูหนึ่งจะให้พี่เทยาทาน
อะไรเอ่ย
ยำเนื้อ
อ๋อ
อันนี้คือยำเนื้อที่ทางร้านบอกว่าเขายำมาแล้วแล้วก็ต้องการใส่ไข่
แล้วยำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเราก็ต้องตีไข่เข้ากับสิ่งนี้แล้วก็กิน อร่อยมาก สุดยอดอ่ะคือต่อไปค่ะคุณกด
อันนี้ตำปลาร้าซาซิมิเพราะว่ามันมีซาซิมิเพราะว่าอะไรมันมีกุ้ง
อ่าฮะ
เห็นไหมฮะมันมีปลาหมึกยักษ์
เลิศ
แล้วก็มีแซลมอนด้วยอ่ะเนี่ยแล้วเขาก็ไปตำกับปลาร้า
เอ
อันนี้คือหอยปีกนก
ซาเอะ
อ
เออรสนะ คุณพี่ขายจานเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
พระเอก
อ๋อ50
อ่ะ
อันนี้คือหอย
ปีกนก
เรา
ขอกินแซลมอนแล้วกันนะง่ายๆอยากให้คนหิวง่ายๆ
กูอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นอนกี่โมงก่อนดีกว่า อร่อยไหมคะแม่
อร่อยค่ะ
อ่ะงั้นก็กินอันนี้เลยค่ะอันนี้คือย่างรวมเนี่ย
ย่างรวมย่างรวม
อายังรวม
ในนี้มีอะไรบ้าง
ในนี้มีเนื้อหมูอยู่นะเป็นหมูย่างแล้วก็มีคอหมูมีไส้หมูมีเครื่องในฉันส่วนมากฉันกินไม่ค่อยได้หรอกเธอของพวกเนี้ย
อ่ะ
อืมไส้โดนมาก
เล็ด
หันมาพูดกับกล้องเลยค่ะอันนี้ไม่ใช่กล้องค่ะคุยไปเรื่อยเปื่อย
แม่
อ่ะวัน
แม่ดูแข่งวีนดูอารมณ์ไม่ดีเออ
นี้ วันนี้รับบทนางร้ายอะค่ะแม
เป็นอะไรอะคะ
่
ใช่ค่ะเดี๋ยวชิมก่อนค่ะ
วันนี้
วันนี้รับบทนางวีนนะคะคุณแม่อย่าวีนตาอย่างนี้
เจ๊เอาไปเป็นปลา
ที่แบบไม่จิ้มก่อน อร่อย
เป็นไงบ้าง
หนูชอบกินอันนี้มาก
ชอบใช่ไหม
ชอบอันนี้มาจากร้านข้างๆเขาเอามาเสิร์ฟ
เออ มาจากร้านอมรรัตน์
ชื่อร้านอมรรัตน์
ชื่อร้านอมรัช ของสดใช้ได้เลย กินเครื่องจะต้องกินหอยก็ต้องกินเครื่องด้วย
เป็นการยำหอยน้ำพริกเผานะคะ
ชื่อ ร้านข้างๆโตรุ่ง
อมรรัตน์
อยู่ร้านโซนเดียวกัน
แล้วพ่อค้าก็หล่อมากด้วย
เพราะหาเป็นสไตล์พิทยา
ก็คือมีความไทยบ้านนิดนึง
หน้าขาว
<laughs>
พ่อค้าหน้าขาวกูอีก
เมาดีดิ
คุณหอยจุ๊บหอยเชอรี่ยังไม่พูดทำตัวเพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่ปีครับเป็นอัปเกรดตอนอยู่อำเภอหนองหอยเนี่ยไม่ทำตัวแบบนี้นะ
เออ เขาบอก เออ
หนูอยู่เจียงใหม่มาก่อนนะคะและหนูก็มาอยู่
แล้วกินแกงหอยไหม
กินเจ้าแกงหอยจุ๊บเจ้าแล้วก็มาอยู่ที่ของเตยเจ้า
<laughs>
หักคอไก่ฆ่าไก่หนูแปลงตัวจะอี้บ่ได้นะเจ้า
ผมยาวสวยจะตาย
ต้องเข้าแล้วแหละ
อะไร
ต้องเข้าแล้วแหละประคำดีควายต้องเข้าแล้วล่ะปลูกผมอ่ะ
เข้าอะไร
หนูตรงนี้นะ แล้วเขียนว่าพื้นที่โฆษณา ตรงเนี้ยขอขอบคุณและเป็นไล่ขึ้นมาเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บุ๊คโกะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแก๊งเราแก๊งตุ๊ดเนี่ยตรงไหนอร่อยตรงไหนเด็ดไหนส่งข้อความมาบอกเลยเดี๋ยวจะตามมากินตามที่คุณบอกนี่นะเธอ ราคาทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดราคาเท่านี้ค่ะ 1,535 บาทนั่นเองนะคะถ้าเทียบกับคุณภาพของนะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะ
สำคัญมากกว่าราคาที่เราจ่ายไปก็คือ
คือ
บรรยากาศแถวนี้
เอาตรงๆมาตั้งแต่มานั่งเนี่ยบรรยากาศแถวนี้ที่ดีเนี่ยคือดีคนเดียวเลยนะชอบคนเดียว
อันนี้แล้ว อ่ะเจ๊ให้
ใส่เปย์ฉันไปกับพี่นายาฉันไม่เคยกลัวเลยว่าผู้ชายจะน้อยเจอคนนู้นให้คนนั้นเจอคนนี้ให้คนนี้โอ้น้องอีมาอยู่มือเติบให้ผู้ชายเงินมือเติบเอาตรงๆนะที่ผู้ชายมาอำนาจเงินค่ะ
เออ
อำนาจเงินล้วนๆแล้วไม่ให้เราสวยแม่
เดินอ่ะเดินเข้าร้านอ่ะเข้าบาร์เดินตรงๆไม่ได้นะต้องเดินตะแคงนิดนึง
ทำไม เพราะว่า
หน้าใหญ่
โอเคอย่าลืมนะคะแล้วหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
บายบายค่ะ อย่าส่องไฟที่หัวเยอะสิ
ทำไมอ่ะ
มันเงา